วันนี้นะคะมาตามผลหลังจากที่เรานะคะได้ฉีดตัวคาเทลกับหมักฟางลงไป วันนี้ครบ เจ็ด วัน ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าตอฟางข้าวแล้วก็เมล็ดข้าวดีดเมล็ดวัชพืชจะมีลักษณะยังไง ต้องบอกก่อนว่าสูตรคาเทลบวกหมักฟางเป็นสูตรล้างแปลงและช่วยลดปริมาณข้าวดีดและเมล็ดวัชพืชในนาข้าวนะคะไม่ว่าจะเป็นหญ้าดอกขาวหญ้าข้าวนกหญ้ากระดูกไก่หรือข้าวเก่าที่ร่วงจากในนาเราหลังเกี่ยวข้าวเราก็สามารถใช้สูตรนี้ได้เลยแต่เดี๋ยวเรามาดูกันว่าหลังจากนะคะที่เราเกี่ยวข้าวไปแล้วเราก็ฉีดตัวคาเทลหมักฟางไปเรามาดูตอฟางข้าวกันอันนี้คือกวาดลงมาแบบนี้จะเห็นเลยนะคะฟางข้าวนี่ยุ่ยย่อยแบบนี้เลยนี่แล้วพอจับมาเราจะเห็นเลยมีข้าวเก่าข้าวดีดแบบนี้เป็นเม็ดๆติดมาเห็นไหมคะแบบนี้เลยฟางก็ยุ่ยถ้าโดยปกติถ้าเราไม่ได้มีการฉีดหรือการหมักข้าวหรือตอซังข้าวเจ็ดวันจะต้องเริ่มแตกกอแตกยอดออกตรงกลางแล้วแต่ทีนี้มาดูเรื่องของเมล็ดข้าวอ่าข้าวโดนน้ำไปแล้วเจ็ดวันต้องงอกแล้วนะคะต้องเริ่มทำการงอกแต่ทีนี้เรามาดูเห็นไหมคะเม็ดเต่งๆแต่ถ้าเราลองบี้เห็นไหมคะไม่มีการแตกเห็นไหมคะไม่มีการงอกเลยนี่แล้วถ้าเราบีบเข้าไปฟอแบบนี้เลยแบบนี้ก็ฟอนะบีบแล้วไม่เห็นไส้ในแล้วนะนี่นี่ถ้าเป็นเม็ดนี้จะเห็นเลยยุ่ยยุ่ยออกมาแบบนี้เลยอันนี้ต้องบอกว่าหมักไว้แค่เจ็ดวันแต่ถ้าใครสามารถหมักได้มากกว่าเจ็ดวันก็จะยิ่งดีขึ้นอันนี้เจ็ดวันถ้ามีเวลาหมักนานขึ้นประสิทธิภาพและช่วยลดปริมาณข้าวดีดและก็หญ้าก็จะดียิ่งขึ้นถ้าใครเจอปัญหาไม่ว่าจะเป็นข้าวดีดข้าวนกข้าวเก่าข้าวหางหมาในนาข้าวใช้สูตรนี้เลยถ้าใครสนใจก็โทรมาได้เลยที่เบอร์ศูนย์ เก้า หก ศูนย์ เก้า หก หก สี่ หก สี่ ไลน์แอดเกษตรออนไลน์เบอร์โทรและไลน์สาขึ้นให้ด้านล่างนี้แล้วนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกดกระดิ่งติดตามสาด้วยนะคะส่วนสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย